สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
กินก๋วยเตี๋ยวกันนะมือหนึ่งนะคะพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว เส้นมีเอาบ้าลวกสุกแล้วจ้า
ค่ะ
เส้นมีขาวของเบอร์เอา
มาม่าห่อหนึ่งครับ
มาม่าคือเก่าจ้ะ
มามาเลย
มีพิเศษเส้นเหมือน
ไปเถอะ
ค่ะ
เดิมค่ะ บักทั่วพันหนึ่งกรอบๆแบบ
เดี๋ยวพี่น้อง
แม่นแซ่บในละหวาน
ที่จ้า
เพิ่มมาคั่วไม่เยอะครับพุ่น ผักสดๆครับ
อันนี้ผักทั่วกะหล่ำโหระพาเนาะค่ะ หอมแผวผู้ใดมากอะไรกันนะ บางเธอก็จะกินหลายละเสียงเมือบๆชั่วนะ นี่
มากินทั่ว
กินบักพริกไปค่ะเนื้อหนูพี่น้องก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นใหญ่พิเศษเส้นบนของสาวเสริม ผู้ใดมักพิเศษลูกชิ้นก็สั่งพิเศษลูกชิ้นเนาะของสาวเสริมก็เลยเน้นลูกชิ้นเนี่ย เน้นอันนี้ก็เส้น ใส่พริกดอง พริกป่น น้ำตาลนะค่ะ หน่อยนึงเลยใส่พอกลมกล่อม กับน้ำปลา ครบเลยนี่เนาะ ครั้งแรกที่ใส่สีนี่หน่อยนึง อ่ะ ลองมึงเอ้ย ใส่หน่อยนึงสัก
เออ
มันก็หอมดีอยู่เด้ ต้มกับเปียกอีหยังเขาก็ยังใส่อยู่เนาะ แต่ว่าเขาบ่เคยกินซื่อๆ จ้า เขาอั่นบ่เคยชินกับการกินก็เลยบ่ได้อั่นใส่จักเทื่อ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดมักบักนาวก็ขอได้โลดเด้อค่ะพี่น้อง
มาครับชิม
มามามาแซ่บๆมาเนี่ยค่ะ มาเด้อค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆน้ำสาวเสริมมาเนี่ย จัดการเลยนะคะคุณน่ะเบิ่งเส้น มันก็ว่าพันธุ์แซ่บไม่เห็น
กระเทียมใส่กระมาจ้ะ ตีตีตีก็อยากนอนเลย เงียบเลยเลย ใกล้สิได้นั่งค้ำขาแล้วคือมื้อนั้นบ่
อืม อืม
โอ้แซ่บ
แซ่บเนาะ มาเด้อค่ะ อืม
ลูกชิ้นแซ่บเนาะ
อืม
ลูกชิ้นใหญ่ครับ
มื้อว่าเจ้าว่า มีคนโทรหาเจ้าแล้ว
ลูกชิ้นมันก็มีแบบเอกลักษณ์ของไผของมัน ยกเว้นว่าเขาซื้ออหย่างกับเอิญเป็นสายบัก
บ่รับผู้เลย คือบ่รับผู้โทรมา
อืม อืม พริกน้อย ปีนี้พริกซอสพริกเนี่ย บ้านไหนบ่ดำแล้วปลูกหลาย
โรงงานยังมาเปิดเนี่ยขายตลาดกัน
อืม แล้วมันไปเฮ็ดแบบใดบ่ล่ะเนาะ
มาต้มอยู่นะ
ใส่กับก๋วยเตี๋ยว
มันกินได้ยาก ได้เบิด
ใส่ยำกับนี้บางร้าน
แม่นบางวันก็ย้ำน้ำนิด ซอสพริกอะ ซอสพริกกระเทียมดอง
ยำดั้งเดิม
ค่ะ
ทำไม แล้วเสริมกินย้วนเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหาร ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
โอ้อิ่มครับ
ว่า เนาะมันหมดแต่ปะ
บ่เบิด
แล้วกินอีหยังล่ะถ้าตึ้งขึ้นมาเนี่ย
ไม่ได้กินหยังกินหมดแล้ว
เป็นใครแล้วจ้ะ
อากาศก็หนาวเลย แค่นี้น้ำแซ่บๆ ต้องใส่ไข่ขึ้นอีกครับ ตรงนั้นปีนี้ไข่ท้องเที่ยวเลย
บ้านเขายังบ่มีคนขายมีเกี่ยว
อีกหน่อยนะเป็นขายหน่อย นี่หลีนี่มันมีแก้วมันมีกับเขาเนอะ
ให้แม่ไปขายทุกวัน ตามตลาดนัด
ไปเซาบ้านไม่โดนน้องๆมาเปิดขายนะ
<laughs>
ขายไม่เกี่ยวนะ
อยากเฮ็ดอีหลีเล่นเนี่ยเขามันแยกร่างด้วย <laughs> ใจมันยังอยากเฮ็ดหลายๆอย่างอยู่
จ้างลูกน้องเหรอ
ลูกน้องบ่คือเขาดอก
เนาะเขาจะดูแลเขาบ่เนาะ เขาลูกค้าคือพระเจ้าดิ
ลูกน้องน่ะบ่คือเฮาพี่น้อง
ค่ะ
เออคนดีก็ดีดิ
ก็บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ดี แต่ว่าบ่คือเฮา
เนี่ยมันไม่ดวงก็บ่ดกเนาะปีนี้
เฮาเฮ็ดเองธุรกิจเฮาเอง การเว้าการจาการพูดคุย
เออ
ก็เป็นของเฮาเอง ลูกน้องเขาก็บอกสูตรบอกหยังล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดแล้วๆพอแบบ คือผู้ลางคนเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดแล้วๆพออัน ได้ค่าจ้าง ดีบ่ดีก็โกงเฮาอีกนะ ยังว่าอยากเฮ็ดเอา กล้องตัวนี้บ่รู้ว่าน้ำปลาลมมันแดงบ่
เอาเชือกกันแดงมามันเป็นหยังมันเป็นสีแดงไป
บ่ หน้าอยู่ในกล้องนะมาแดงองตรงนี่ฮะ <laughs>
มันเป็นหนาวแดงบ่
หน้าแดงบ่เนี่ยหันมาหลังปกติ
บู นี่สิมาลอยอยู่ดิ
แดงบ่
แดงอยู่ดิ
แดง
แดงอยู่แต่ว่าบ่หลายปานใด
น่ะ
หน้าแดงอยู่
เป็นไข้หรือเปล่า ก็ต้องกินยารัดไว้เลย บ่แปลกที่จะเป็นไข้ไปเนาะ3 มื้อดี4 มื้อไข้อากาศกันเลย
อากาศเปลี่ยน
อืม
บ่ว่าแต่เด็กน้อยนะผู้เฒ่าก็เป็นคือกัน
อืม
เย่
หนูจะไม่โดนขอตัวไปตลาด
บ่ ครับ
ไปหันมาเนี่ย
ปวดคิงบ่นี่ ปวดไปเบิดเลย
แล้วพอ ไม่เอา
อ๋อมันเคยรอดไปได้เนาะ ได้ขายดีดีเนาะ
เนี่ยจะเก็บเพื่อนเอาไปไปเซ็ตต้มไก่เนาะ
อิหยังน่ะ
ไม่รู้
มันเป็นดอกสีแดงๆหรือเปล่า
อืม
ทุกมีเป็นดอกต้นทุรสแล้ว
เป็นอย่างมด อืม
ต้มไก่แซ่บเลย ใบบักเขียบอีก
ผักกับขายยุ่นน้ำเนี่ย
พริกเด้ออยู่บ่
มาครับ
อืม สีแดงหนาจังแดงบอกว่า
อืม ว่าคนละนานอย่างเนี้ยตรงเลยเหรอ
ไข่ขึ้นนี่วะ
ก็มีสองกรณีเนาะพี่น้อง อืม ลูกค้าโทรมาอย่างก็ แม่ค้าไม่ลูกค้า แม่ค้าโทรมาจองไว้ ย้ำใดเขาเสริมสาวป่า
เนี่ยปลา
อืม
แบบมันบ่ได้ขายเนาะ
เนี่ย เพิ่นค้าขายหลายขึ้น
โอ้ย
ฮะ หมดเลยนะ
แซ่บเลย
เรื่องดำแล้วกินบ่แซ่บมื้อ
สงสัยสิไข้ขึ้นครับ
มันเป็นไข่ปะพุ แต่เหนียว พาพี่น้องมากินนี่แหละเด้อค่ะก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านสาวเสริมนี่แหละค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าเดียว ขายมากกว่า20 ปีแล้วเนี่ยพี่น้อง
แซ่บ
อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะจังไดก็เป็นกำลังใจสาวเสริมรักกันให้หูดำน้ำในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมรักพี่น้องเด้อค่ะ